สวัสดี Vogue Thailand ครับ
สวัสดี Vogue Thailand ค่ะเบลล่า-ราณีค่ะ
ไบร์ทวชิรวิชญ์ครับ
วันนี้นะคะเบลมีคำถามจะมาถามไบร์ทเยอะเลยค่ะ
โอเค
เริ่มเลยไหม
มา
Quick fire questions ถามเร็วตอบเร็ว
ได้ครับ
เริ่มเลยนะหนึ่งคำที่บ่งบอกความเป็นตัวเอง
จริงครับ
โอ
ผมเป็นคนจริง้มากๆ
เอ้ย ได้ว่ะสามอย่างในชีวิตที่ขาดไม่ได้
เงิน
<laughs>
เวลาว่าง
อ่ะฮะ
แล้วก็ดนตรีครับ
โอ้โอเคค่ะ ประเทศที่อยากไปเที่ยวมากที่สุดตอนนี้
อยากไปอเมริกา
อ๋อเหรอ
อยากไปอเมริกาไปอเมริกา
อืม ถ้าอยากสลับร่างกับใครก็ได้บนโลกใบนี้อยากสลับกับใคร
เดวิดเบคแฮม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 
ถามเร็วตอบเลยโอเค
เท่
อาหารที่กินได้ตลอดชีวิต
ก๋วยเตี๋ยวเรือครับ
เงินหรือความสุข
ความสุขสิ
หมาหรือแมว
ถ้าตอนนี้ก็แมว
ภูเขาหรือทะเล
ภูเขาครับ
อืม
เปลี่ยนแล้วแต่ก่อนตอบทะเลตลอดเลยอะ
อ่าฮะ
อยากไปภูเขาทำไมไม่รู้
กลางวันหรือกลางคืน
กลางคืนครับ
สิ่งแรกที่จะทำหลังจากตื่นนอน
แปรงฟัน
โอเค
เธอบอกแฟนเก่าเธอว่าเรากลับมาคบกันเหรอ
Hi guys.
We didn't sleep at all last night, right, honey? Don't be shy, babe.
Guys, guys, guys!
คำถามเกี่ยวกับหนัง Congrats My Ex นะคะ รู้สึกเขินที่จะต้องถามเองมากเลยอะ
นั่นน่ะสิอ่านคำถามแล้วก็แบบว่า
<laughs> รู้สึกอย่างไรคะที่ได้มาร่วมงานกับเบลล่า-ราณีคะ
รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆครับ
อ๋อเหรอคะน่ารักไหมคะคนนี้หรอ
ครับผม น่ารักครับน่ารักครับตอบอย่างอื่นได้ด้วยเหรอครับ
นิสัยดีปะ
นิสัยดีครับมองตาผมสิ
<laughs>
นิสัยดีนิสัยดีพูดเล่นน่ารักน่ารัก
ก่อนทำงานร่วมกันคิดว่าเบลเป็นคนยังไง
คิดเป็นคนตลก
อ๋อเหรอคิดอยู่แล้วเหรอ
ไม่คือเรา แบบเรามีภาพจำจากเวลาเราเห็นคนเล่น comedy บ่อยๆแล้วเรารู้สึกว่าคนเป็นคนตลกมากๆอะไรเงี้ยแต่จริงๆตัวจริงก็เป็นคนตลกแต่ว่า
อ๋อ อ่าฮะ
เวลาทำงานเขาก็มีมุมซีเรียสมีมุมตั้งใจของเขา
อ๋อค่ะ เหมือนเขาไม่อยู่ตรงนี้เลยเนาะ
ครับ
<laughs> ความยากของบททิมค่ะ
ผมว่าน่าจะเป็นความทั้งรักทั้งเกลียดมั้งหมายถึงว่าเขามีประสบการณ์ที่ไม่ดีกับแฟนเก่าคนนี้แต่ว่าข้างในเขาก็ยังมีความรู้สึกดีๆอยู่มันเป็นความรู้สึกซับซ้อนอะไรเงี้ยผมว่านี่คือความยากที่จะต้องแบบว่าถือความรู้สึกนี้ไว้ตลอดทั้งเรื่อง ครับ
ไบรท์ชอบอะไรในหนังเรื่องนี้
เอาบรรยากาศตอนถ่ายทำก่อนผมรู้สึกว่าเวลาเราถ่ายทำกันมันมีแต่ความ happy อ่ะหมายถึงว่าซีนมันสนุกเหตุการณ์ทุกอย่างมันตลกเอาเงี้ยผมรู้
จริง คือมันนำพาให้แบบเราอิน
mood มันดีมัน
เออใช่ mood ดี
mood มันดีมัน fulfill แล้วก็ผม
vibes ดี
รู้สึกว่าคนดูที่ดูก็จะรู้สึกอย่างนี้ตลอดทั้งเรื่องเหมือนกันหมายถึงว่าจะต้องตอนดูจะต้องมีความสุขแล้วก็มีเสียงหัวเราะแน่นอน
อ่าฮะ ค่ะ ฉากไหนที่ไบร์ทประทับใจมากที่สุด
เล่นอินเดียอยู่
ว่าแล้ว <laughs> คือชอบใช่ป่ะแบบได้ประสบการณ์ใหม่ๆจากฉากนี้
คือใช่ได้ประสบการณ์ใหม่ด้วยแล้วก็ใครจะคิดจะฝันว่าชีวิตหนึ่งเราจะมีโอกาสได้ไปคือเราเห็นแต่ตามหนังแล้วเราก็ไม่มีมันไก่ลตัวเรามากๆแต่วันหนึ่งเราแบบเอ้ยเราได้ไปเล่นในซีนแบบนี้จริงๆแล้วคือเฮ้ยมันอลังการจริงๆแล้วมันใช้เวลาในการทำจริงๆคือเรารู้สึกประทับใจนี่ตอนนี้ยังไม่ได้ดูแบบเต็มเลย
ใช อืม
แต่ถามว่าทั้งเรื่องรอคอยซีนไหนสุดคือผมรอดูซีนเนี่ยไอซีนเต้นตัวเองเนี่ย อยากดูมากๆฝากด้วยนะครับ
<laughs>
Congrats My Ex ครับลุ้นรักป่วนก๊วนแฟนเก่าครับผม16พฤศจิกายนนี้ผ่านวิดีโอเจอกันครับ